อายุเยอะมีความสุขเออ
ให้ให้วิญญาณแมวมันออกไป
เอ้า เมียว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 เออเอาขออนุญาตนะลงวิทยาทานนะ
ให้ไปเกิด
เออ นี่เขาจะเอานู่น
นี่คือคำสั่ง
เอาทูบอย่างเดียวนี่ก็แปลกนะเขาจะเอาทูบนี่ไปเอาทูบทุกคนเลยเนี่ย ซื้อทูบคนละกำไปถวายพระสงฆ์นะทูบคนละกำถวายพระสงฆ์แล้วก็เงินสักคนละสองร้อยชำระหนี้สงฆ์นะถวายเอ้ยใกล้บ้านอ่ะ วัดใกล้บ้านอ่ะ ไปหยอดตู้ชำระหนี้สงฆ์อ่ะ
ทุกคนละกรรม
แต่ทูบต้องไปตู้ทูบต้องไปให้
ให้พระสงฆ์
พระสงฆ์เออ
แล้วก็
คนละสองร้อยหยอดตู้ชำระหนี้สงฆ์
แล้วก็เงินสองร้อย ค่ะ
เหมือนกันเลย เออ ดีนะท่านบอกให้ถวายทูบ
ต้องบอกเขาว่าไง ไม่ต้องบอก
ไม่ต้องบอกเลยตกใจ บอกหัวแมวเงี้ยตกใจไหมเออคิดในใจอธิษฐานในใจ เออ แล้วก็อธิษฐานไปคิดให้กับแมวใช่ไหมแมว แมงสาบด้วยนะ แมวแมงสาบปวกมด แมวมันสาบปวดมดล่อหมดเลย เนี่ยคนเนี้ยทำใช่ไหมทำบ่อยไหมทำบ่อยไหม
ไม่ ก็เขาเคยตีหัวแมวแต่ไม่ตายนะ
เออ นี่หลายหลายตัวเลยเนี่ย
ตอนนั้นอะตอนตีมันไม่ชัดไม่ตายแต่
แล้วเป็นไงอาการปวดตรงไหน
มันก็ทำให้ปวดหัวแล้วก็กินอาหารไม่ได้
ปวดหัว
อาเจียน
เออเออเออ
หนาวสั่น เดินไม่ไหว
อ้าว พญานาคด้วยไม่มีอะไร อ้าว อ้าวคุณแม่เดินเลย แม่เดินเลย แม่ลุก
เดินสิลุกเดินสิ
เออ
แล้วลิ้นดวงทำไงเจ้าค่ะทำไงดี
คืออย่างนี้ เดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง อันนี้เป็นความเชื่อนะ รู้จักปูนแดงไหมขมิ้นชัน
เดินให้เดินให้เดินไม่ได้ให้นั่ง
ให้เดิน
ขมิ้นชัน
ให้เดิน
ก็เดิน
ขมิ้นชันกับปูนแดง
เดินไม่ไหว
อย่างละครึ่ง
กัน
ใส่น้ำหน่อยให้เหมือนโคลน พอกไว้
อ๋อ
นั่นน่ะ พอกบ่อยๆ แล้วมาเล่าให้ฟังเนาะ เออ ว่าดวงดีไหม
ไม่แสบแล้วปูมันกัด
อืมมันจะแสบอะไรมันเย็น เออ มันเย็นอ้าวคุณแม่เป็นไงดีขึ้นไหมอ่ะหายปวดหัวยัง
เดินสองก้าว
เออ ฮะดีขึ้นไหมหายปวดยังไหมหายแล้วนะศูนย์ถึงร้อยโลกี่เปอร์เซ็นต์แล้ว การ เออ ไม่มีอะไรแล้วนี่
วิญญาณมันออกไปยัง
ออกไปแล้วดิ อยู่ทำไมล่ะ
มันสิงหน้าดูเลย มันทำร้ายสารพัดเลย
เวลามันสิ่งมันเลี้ยง
ทำบุญให้มันเยอะแยะสารพัดอย่างดีๆเลย
แล้วมันร้องเหมียวเหมียวคุยกับเราไหม
คุย เมื่อคืนยังด่า
เออ
เอ้ยว่ามันเลย
แล้วมันพูดว่าไง
ไม่รู้จักบุญคุณเขาเลี้ยงมาจนโต
เมียวเมียวเมียว ไม่มีอะไรแล้ว เรียบร้อยคุณแม่ปลอดภัยแล้ว
ไปนะ
แต่เราเนี่ยแหละขมิ้นปูนแดงไปซื้อในตลาดเอง
ขอบคุณเจ้าค่ะ
เอาหายไวๆ
ขอบคุณเจ้าค่ะ
เออเออเออเอาให้รวยๆทุกคนนะ
ขอให้ท่านรวยรวยด้วย
เออเอารวยรวยรวยเดี๋ยวจะไปช่วยไปสร้างชัยนาทให้นะ ซื้อที่ดินไว้แล้วสิบเอ็ดไร่เดี๋ยวจะไปทำลงทงลงทานให้
โอ้โห โอ้โห
แล้วก็ช่วยฟรีอย่างนี้แหละ เออ เออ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 
สาธุ สาธุ
เอาเอาสร้อยใหม่
เก็บใส่